สร้างหอระฆังเก้าชั้นนี้ ก็ สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีแนวความคิดที่ว่าอยากจะ เทิดพระเกียรติองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็สร้างเป็นเก้าชั้น
ครับ
แล้วก็ได้เริ่มสร้างมาก็ใช้เวลาสิบปี แล้วก็ในปีนี้ก็จะได้เฉลิมฉลอง หอระฆังเก้าชั้นเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่ในหลวงองค์ที่เก้าและก็ในหลวงองค์ที่สิบขอเจริญระฆังนี้ก็คือเป็นกุศโลบายเกี่ยวกับการสร้างหอระฆังเก้าชั้น ก็คือว่ามีอยู่สมัยหนึ่ง อาตมาภาพได้ไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ได้ไปเห็นที่บันไดเดินขึ้นจากชั้นชั้นที่สี่ที่ห้าที่หกถึงที่เก้าที่สิบเนี่ย ก็เห็นมีบอกว่าการออกกำลังกาย เดินขึ้นที่สูงทำให้ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยแล้วก็โรคหัวใจนั่นก็จะดีก็เลยมีความคิดอยากจะทำสร้างเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวง
ครับ
ก็เลยให้ช่างวิศวกรออกแบบให้ สร้างเป็นเก้าชั้น
ครับ
ถ้าขึ้นไปบนที่ชั้นที่เก้า รอบๆก็จะเห็นทั้งสี่อำเภอ คือทิศตะวันออกนี่ก็เป็นอำเภอดอกคำใต้ ทิศเหนือเป็นอำเภอภูกำยาว แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นอำเภอแม่ใจ และก็ทิศใต้นี่ก็เป็นอำเภอเมืองพะเยา
ครับ
เกี่ยวกับกุศโลบายเกี่ยวกับการสร้างหอระฆัง อาจจะเห็นว่าหอระฆังนี้มีหลากหลายสี ก็เหมือนกับว่าประชาชนคนไทยนี้มีหลายเชื้อชาติ แล้วก็มีลักษณะแตกต่างกันทั้งภาคใต้เหนืออีสานกลางตะวันตกตะวันออก แล้วก็สี สีเหลืองก็เป็นแนวความคิดที่ว่าเป็นวันเกิดของในหลวงองค์รัชกาลที่เก้า สีเขียวหมายถึงเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า สีน้ำเงินนั่นก็หมายถึงว่าเป็นสีหมายถึงพระมหากษัตริย์ที่คนไทยเราได้เทิดทูนไว้เป็นสถาบันที่ชาวไทยเคารพรักนับถือมาตั้งแต่โบราณกาลอยากให้คู่กับชาวไทยไปตลอด
ครับ
ทางสร้างขึ้นมาเก้าชั้นเนาะ
ครับ
แต่ที่ตามที่ได้ทราบก็คือ ยังไม่มีที่สูงกว่านี้อาจอาจจะมีแต่ไม่ไม่รู้แต่ในเขตของจังหวัดพะเยาเนาะเขตพะเยาล้านนา ก็ อาจจะเป็นหอระฆังที่สูงที่สุดก็ได้